สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ จะตกแต่งด้วยโบสีดำทั้งสองข้างค่ะ ตรงช่วงของหน้าอกนะคะ จะเปิดครึ่งหนึ่งค่ะ ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ทั้งสองข้าง ส่วนด้านล่างนะคะ จะแต่งเป็นแบบระบายค่ะ เป็นผ้าลูกไม้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนจีสติงของเขานะคะ จะเป็นสายยางยืด ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ระบาย เช่นเดียวกันค่ะ ตรงกลางจะมีโบสีดำ รุ่นนี้จะเปิดเป้าค่ะ รุ่นนี้จะเปิดเป้าค่ะ รอบอกของเขาจะไม่เกิน 36 นิ้ว อกไม่เกิน 36 นิ้ว เอวไม่เกิน 32 นิ้วค่ะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาสายปรับสั้นยาวได้ค่ะ เป็นระบายทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 สีค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 สีค่ะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูที่นางแบบใส่นะคะ สีแรกเลยคือสีแดงที่หุ่นใส่อยู่ค่ะ สีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะ สีบานเย็นค่ะ สีแดงก็จะตกแต่งด้วยโบสีดำ สีบานเย็นก็จะตกแต่งด้วยโบสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสีสุดท้ายเลย คือสีดำค่ะ สีดำจะตกแต่งด้วยโบสีชมพูค่ะ สีดำจะตกแต่งด้วยโบสีชมพูค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ 3 สีนะคะ สีดำ สีแดง แล้วก็สีบานเย็นค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่ชุดเซ็ตชุดนี้นะคะ น่ารักแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยค่ะ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ